รถมี character บ่งบอกตัวตนไม่ซ้ำใครแน่นอนเพื่อนๆ ออกใหม่คันนี้ล้านกว่าบาท วันนี้ไม่ถึง 300,000 ผมจะพามาดู MV Agusta Rivale 800 นะครับ รถคันนี้ปี 14.16 มากระท่อออก 3 QD เพราะว่ากันเสียงจะเป็นยังไงมาฟังกันครับ เลขไมล์ 3,800 กับ 8 กิโลนะครับ สวยงามมากๆเพื่อนนี่กระจกพับได้ครบๆ สวยๆ เป็น Naked Bike ที่หล่อแรงเร็ว ขับสนุกขับง่าย นี่ดูตัวเครื่องกันครับ ใหม่ๆใสๆกับรถ 3,800 กิโลนะครับ ท่อ QD พร้อมกันออก 3 เสียงโคตรจะเร้าใจ ยางหน้าหลังเป็นยังไง นี่แมสซิลเลอร์ใช้งานได้เลย มีท้ายสั้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนหลังจากเดิมๆก็มีนี่ quick shifter จากศูนย์ครบๆเพื่อนๆโคตรจะเท่คันนี้บอกตรงๆ มาฟังกันครับออกใหม่ป้ายแดงล้านกว่าบาท วันนี้เป็นเจ้าของได้ที่ 289,000 บาทเท่านั้นสำหรับเครดิตดีใช้เงินดาวน์นิดเดียวเท่านั้นนะครับ ใครสนใจ location และเบอร์ติดต่ออยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ